พี่เอต่อดีๆเปิดเปิด
ยังไม่ได้ต่อเลย
ไม่มาคิวแรกเลยนะมาเจอเดี๋ยวพี่เอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต่อเลยพี่เอบอก
<laughs> ไม่ต่อเลย
ดูซื้อดีวะเดี๋ยวไม่ต่อเลย
จอบสามจอบสี่นะครับ
เอออันนั้นจอบสาม
ผมจะซื้อต่ำกว่าราคาทองนิดหน่อยนะ
พี่จะซื้อต่ำกว่าราคาทอง
ไม่ใช่ครับ
แล้วผมจะกินอะไรอ่ะพี่โอ้โหพี่เอให้เจอพี่เอทีไรได้ขาดทุนทุกทีก็ไม่ไหวแล้วพี่ โอเคครับนี่เปิดแรกนะพี่เอจะเปิดแรกโอเคครับ
เดี๋ยวสายๆมาอีกทีนะ
ได้เลยดินี่นี่ครับ อันนี้ก็แค่ยี่สิบต้วนมันก็
ยี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดไม่ไม่ไม่ได้แตกต่าง
แตกต่างกันไงไม่ได้ผมขายไม่ถึงจริงเนี่ยถ้าขายถึงผมสู้แล้วอ่ะจริงๆผมซื้อผมซื้อง่าย
นั่นแหละขอรายการวันนี้ เพราะว่าเนี่ย
นะสิบสองยี่สิบ
ยี่ยี่ ยี่สามรายการสองวันยี่ ยี่สาม
ไม่รอดอันนี้ไม่รอดจริงไม่รอดไม่รอดอันนี้ไม่รอดอันนี้ต้องยอม
รอดรอดรอด
อันนี้เป็นพระที่ขายยากมากเชื่อน้องเถอะ
โอ๊บโอ๊บอยู่แถวไหนเนี่ย
ฮะ
อ่ายี่สิบสอง
อยู่แถวไหน
ไป
ก็ยี่สิบสองอ่ะ
อยู่แถวไหน
บางใหญ่
อันนี้ขายยากเฮียเฮียเห็นเฮียมาทุกครั้งใช่
เออเออเออ
มารถติดเลยเมื่อกี้
ไหมผมเฮียไม่ค่อยซื้อเลยมีแต่อาร์ตเนี่ยซื้อเฮียเลย
อ๋อผมอยู่พระรามห้า
มาพอกันนั่นแหละผมอยู่เส้นราชพฤกษ์ตัดใต้อะ
อ่านี่
สามสอง
สองสอง พ่อจด
ก็จด
อ่าเจอ
เอาไปแล้วผมไปแล้วเมื่อ
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาถ่าย
ถ้าบล็อกธรรมดามันก็จะถูกกว่านี่เป็นบล็อกมุมขีด
กี้ก็ลืมข้าวเหนียว สามสี่
ลุงกิน
น
เอาแค่ปีเดียวี่แล้วนะ
ไงนี่เลยข้างบนนั่นแหละนั่นแหละใช่เป็นบล็อกนิยมครับผม
ปีเดียวนะ
พุทธเนี่ย
เนี่ยอ้วนใช่ไหม
ไม่ได้เลยโอ้ซื้อมาตอนแรงๆซื้อมาสองหมื่นนะไม่โกหกเลยเดี๋ยวให้ดูสลิปด้วยจริงๆเออได้เต็มที่
อ่าอ้วนแล้ว
หมื่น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 สี่แล้วกันไหม
พวกนี้ซื้อแบบพี่น้องกันนะ สิบสามไม่ได้
ไม่ได้เด็ดขาดโอ้โหจะไปสิบสามอะไรล่ะ
แล้วคุณติดตาอยู่ไหม
นะ
ติดตาอยู่ไหม ผมก็ทักมาถามอยู่
อยู่ดิเอา
เลขบัญชีลูกพี่
วันนี้จบให้เลยไปสิบแปดห้าพอ
มีอะไรหลัง
ไม่มีแล้ว
ยอมยอมขาดทุนทำไมจะไม่รอดเลยไหมน้องก็ต่อสิบแปดห้าอยู่
มาหาบอยมา
วันนั้นเนี่ยได้บอกแล้วบอกไม่ไม่ซื้อมันซื้อถูกกว่าเดิมแล้ว
เออสิบแปดห้าไปจบให้
พี่โอนมาสิบสี่ห้าเงินสดมาห้าร้อยผมจะได้ของเป็นห้าร้อย ง่ายๆโอนมาหมื่นสี่
พระพระเอามาเจอนี้สวยทั้งนั้นไม่ต้องกลัวหรอกไม่สวยไม่ให้น้องบอยอยู่
เออ
สวยกิ๊บเลยนะ
มีเหตุผลมี
สวย สวยเดิมทั้งนั้นเลยมี
สวยกิ๊บไม่พอติดมือดูนี่
เออ
เออ
อะไรนี่จมูกโดนนี่
โดนไหนอะจมูกก็เป็นพิมพ์แบบนั้นอยู่แล้วแหม
โดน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 
ขอขอขอให้ตำหนิแค่นั้นเลยเออตรวจ
มันโดนเหรอ
ไม่โดนนั้น
ไม่โดนอะไรผิวเปิดขนาดนี้
พระเขาเป็น
ซองก่อนซองก่อนโอ้ย
พระมันเป็นฟอร์มแบบนี้อยู่แล้วนี่เออ
ซองก่อนซองก่อนอย่าเพิ่งพูดซองก่อน
เออ มันเออโดนที่ไหนอะจมูกมันแก้กระไหลมันนั่นเลยเฉย
นี่นี่
ก็มันโดนก็เปิดเนี่ยเขาเรียกเปิด
มันมันเปิดแบบนั้นทุกทุกองค์เลยหลวงปู่ดูอ่ะ
ไม่ถูกองค์หรอก
ทุกองค์
มาขายผมก่อนหน้านี้ยังไม่เปิดเลยอันนี้
ไปเดี๋ยวไปกลับตรงนี้จะไป
เนี่ย
ไม่เปิดไอ้ยี่สิบแปด
สามขวด
น้อง โอ้โหยาว
หลังปวดมันถูก
ถูกที่ไหนหลังโพดก็เล่นนิยมกันโอ้ยนี่ตายแล้วไม่โพดไม่ไม่นิยม
ไม่ปวดดีนิยม ใช่ป่ะ
เนี่ยโอ้อยู่สายหลวงปู่ทิมยังไงเนี่ยโอ้ตายแล้วชีวิต
ผมเป็นกูทิมที่ไหนผมไม่เป็น
เออ
ผมก็ซื้อราคานี้แหละ
อ่าหลังโพดนี่คือนิยมกว่าไม่โพดไอ้เนี่ย
ไม่ปวดดิไม่ปวดดินิยม
อืมนี่ไงเนี่ยเนี่ยลองลองไปถามสายตรงเลยอ่ะอ่ะโทรโทรไปถามก็เลย
อะไรนะเชียงราย มีเหตุผลเที่ยวผม
เออ
ผมบาง
โทรนี่โทรถามสายตรงเลยว่าปวดกับไม่ปวดโทร
ผมเล่นไม่ปวดไงคนอื่นเล่นปวดก็แล้วแต่เขาทีเออ
มีเหตุผลมีเหตุผล
ผมไม่ควรซื้อ ผมไม่ควรซื้อผมเล่นปวดไม่ปวดอ่ะ
เออ
คนอื่นเขาเล่นไม่ผลผมเล่นไม่ผล
เออ เออ ใช่
มี
อันเนี้ย
มีเหตุผลฮะ อันนี้เปิดไว้สามเป็นห้า
ไม่ได้ตอนนั้น
โอ้ยประมูลยังไงก็เกินสี่อยู่แล้วผ้ามันสวย
ผมหย่อนเยอะเนี่ยพี่โอดูดิตีดูดิ
อืมจะย่อนอะไรล่ะพระเดิมเดิมรุ้งรุ้งเลย
โดนจมูกกันไม่โดนจมูกอ่ะนี่นะ
มันไม่ได้โดนมันเป็นบล็อกแบบนั้นเลยเชื่อผมอ่ะ เนี่ยไอ้นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่จบไหมสิบแปดหน้าไปเก้าวันนั้นน่ะที่ต่อไป
ไม่จบ
โอ้โหไม่จบอะไรล่ะนี่
ต้องไปทำงานให้เฮียหรอกงั้นนะ
นี่ฮะขอเรื่องการลงเนี่ยผมยกขาดทุนจริงๆอยากจะไปเอาอยากไปเอาไอ้เตารีดเอ
ไม่รอด ไม่
เออที่
ที่เอก็ไม่เอาอันนั้น
ไม่ใช่ผม
ผมไปเจอองค์สวยอีกองค์หนึ่งแล้วนะ
เชียงรายไหม
ผมผมเจอสวยแล้วเนี่ยเราจะเอาองค์นี้เดี๋ยวจะไปเอาเตารีดเออยู่ เออ โอ้โหทำไมจะไม่ได้อ่ะ
รอ
เท่าไหร่นะ
สิบแปดห้า
เออเนื้อเกสรนะ
เนื้อเกสรพี่โอ้โหเฉพาะตลับก็สี่หมื่นกว่าเลยนะตามมาตลับก็สิบกรัมอ่ะ
โอ้โหแดงปัดเลยนะ
สวยป้าสวยสวย
สวยอยู่แต่ว่า นี่อะไรยันดวงเหรอ
หย่อน ไม่ใช่
ล็อกธรรมดาเหรอ
ธรรมดา
ธรรมดาเลยว่ามันได้สวยพี่
ยี่สิบห้าได้ไหม
ฮะ
ยันดวงที่
อะไรยี่ห้า
ดวง ถ้ามันลงทำไมเป็นภาคขึ้นตลอดเลยอ่ะเนี่ย
โอ้ยันยันดวงยันดวงไม่ได้ยี่ห้าไปไม่ได้
ถ้าเขาลงก็ตีให้ผมขึ้นอย่างเดียวเลย
โอ้โหไปลงที่ไหนอะ หลวงปู่ดูยังไงก็
เราจะได้ซื้อขายกันไหมวันนี้
สงสัยน่าสงสัยน่าจะไม่ได้ซื้อขาย
รถธรรมดา
นี่แสนสามแล้วกันนี่นะซื้อดี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเป็นด้วยดีว่ะ
เล็บมันยาว
นี่เขาเป็นด้วยว่ะ
นี่มันจะสุดเลยสุดเลยนะ นี่ก็ร้านสกายอยากได้นะโอ้นี่ดังดี
ยามาฮ่า เสียงมันจะดีกว่านะ เออ ไอ้คอร์ดอะไรคอร์ด G G minor เออโอ้โหจำได้ G เอ้ย D เออให้เป็นด้วยว่ะ
ลมเพลมพัดลองขับขานเป็นลำนะ ว่าพี่นี่เป็นคนจร
เฮ้ย อ๋อเป็นไม่เป็นโอ้โห
มาจากดินแดนดามควานมาหาความรักแม่คนงาม
ไงล่ะไงล่ะ
ต้องตีไอ้เด็กเขย่าอ่ะไอ้